ปิดดีลไปเป็นที่เรียบร้อยแอนโทนีตกลงร่วมทัพกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สวัสดีสาวกเรด d ิวิลหรือแฟนบอลของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นในส่วนของข่าวสารการเสริมทัพรายล่าสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับสำหรับการเสริมทัพรายล่าสุดที่พูดถึงนี่คือดีลของแอนโทนีแนวรุกทีเด็ดของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับที่ตอนนี้นะครับผมได้มีการประกาศเป็นที่เรียบร้อยว่าทางแอนโทนีนะครับได้ตกลงร่วมทัพกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยด้วยค่าตัว100ล้านยูโรเป็นสถิติของลีกเลยทีเดียวนะครับก็ถือเป็นนักเตะรายที่2ต่อจากลิซานโดมาร์ติเนสนะครับที่นายใหญ่อย่างเอริกเทนฮากได้ทำการดึงตัวตามมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ถือได้ว่าลิซานโดมาร์ติเนสและแอนโทนีนะครับจะได้กลับมาร่วมงานกับนายใหญ่คนเก่าหรือว่าเอริกเทนฮากอย่างเช่นเคยนั่นเองนะครับแต่ว่าจะเป็นการร่วมงานในสีเสื้อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับก็สำหรับดีลของแอนโทนีนะครับก็เป็นข่าวกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาเนิ่นนานมากๆเลยนะครับผมก็หลายๆคนก็น่าจะได้ยินได้รับฟังกันมาบ้างแล้วนั่นเองครับสำหรับข่าวของแอนโทนีและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นนักข่าวสำนักไหนหรือว่าสำนักข่าวช่องไหนนะครับต่างก็รายงานไปในทิศทางเดียวกันว่าทางยูไนเต็ดนะครับได้ทำการยื่นข้อเสนอให้กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับแต่ว่าถูกทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับปัดทิ้งมาตลอดทุกคนหรือว่าปัดข้อเสนอมาตลอดนั่นเองครับแต่ว่าณตอนนี้หรือว่าณเวลานี้นะครับทางนักข่าวที่หลายๆคนเชื่อถือและผมนั่นก็คือฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับได้ออกมารายงานความชัดเจนของดีลนี้แล้วว่าทางแอนโทนีตกลงร่วมทีมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยแถมยังเอ่ยวลีทองของเจ้าตัวได้ว่า here we go นั่นเองนะครับก็ถือได้ว่าเป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้ปิดดีลของแอนโทนีจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเป็นที่เรียบร้อย ด้วยค่าตัวรวม100ล้านยูโรนะครับโดยแบ่งออกเป็นค่าตัว 90 ล้านยูโรบวก add-on อีก 10 ล้านยูโรนั่นเองนะครับ โดยจะมีการเซ็นสัญญาถึงปี 2027 บวกออปชั่นเสริมอีก 1 ปีนั่นเองครับ และจะมีการตรวจเช็คร่างกายและเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้นั่นเองสำหรับดีลนี้ก็ถือได้ว่าเป็นดีลที่สาวกปีศาจแดงหรือ Red Devil นะครับอาจจะแฮปปี้เป็นพิเศษนะครับผมเพราะว่าทางด้านของแอนโทนีนะครับได้แสดงจุดยืนอย่างชัดเจนแล้วว่ามีแค่สโมสรเดียวเท่านั้นที่เจ้าตัวอยากไปหรืออยากไปค้าแข้งนั่นก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่นี่ที่เดียวนั่นเองนะครับและก่อนหน้านี้นะครับเจ้าตัวก็ได้ทำการกดดันสโมสรเก่าอย่างอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับด้วยการไม่ลงเล่นในแมตช์ล่าสุดนั่นเองครับผมเพราะว่า ทางสโมสรเก่าหรือว่าอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับไม่ยอมปล่อยตัวให้เขาไปค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกหรือว่าไม่ยอมปล่อยตัวเขาให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับเจ้าตัวก็เลยกดดันทางสโมสรเก่าอย่างหนักด้วยการไม่ลงเล่นในแมตช์ล่าสุดนั่นเองนะครับและสำหรับ2แมตช์ล่าสุดของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับก็ไม่มีชื่อของแอนโทนีนั่นเองนะครับก็ถือได้ว่าเจ้าตัวก็แสดงจุดยืนอย่างชัดเจนนะครับว่าเจ้าตัวมีใจพร้อมถวายให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเต็มเปี่ยมนั่นเองนะครับก็สำหรับดีลนี้นะครับถือได้ว่าเป็นนักเตะรายใหม่รายที่ 5 ในยุคของเอริกเทนฮากแล้วนั่นเองนะครับต่อจากดีลของคาเซมิโร่ที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่กี่วันที่ผ่านมานี่นะครับก็ถือได้ว่าแอนโทนีเป็นนักเตะรายใหม่รายที่ 5 ของ ยุคเอริกเทนฮากนั่นเองนะครับก็ถือได้ว่าทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะได้แนวรุกทางฝั่งขวาเพิ่มอีกหนึ่งคนนั่นเองครับผมหรือว่าได้ปีกขวาตัวที่เด็ดเพิ่มอีกหนึ่งคนนั่นเองนะครับแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับต้องมารอดูกันอีกทีว่า ฟอร์มของเขาจะเป็นอย่างไรเมื่อต้องมาแสดงฝีเท้าในพรีเมียร์ลีกนั่นเองครับและทุกคนคิดยังไงกันบ้างกับการเสริมทัพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในครั้งนี้คิดว่า แอนโทนีจะสามารถงัดฟอร์มแกร่งของเจ้าตัวออกมาได้หรือไม่เจ้าตัวจะเป็นยังไงจะรุ่งหรือจะร่วงในสีเสื้อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นหรือว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะครับและถ้าหากใครชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับเราด้วยเลยกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ